โรงเรียนดอยลานพิทยา ได้มีการดำเนินการตามนโยบายในการจัดการศึกษา ในประเด็นที่ 1 โรงเรียนสะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน น่ายล โดยมีกระบวนการวิธีการดำเนินงานเป็น 4 ขั้นตอนคือ 1. วิเคราะห์สำรวจสภาพสิ่งแวดล้อม สภาพปัญหา สิ่งที่ต้องการพัฒนา ระดมความคิดเห็นของทุกภาคส่วน เพื่อวางแผนการดำเนินการ 2. ดำเนินการตามแผนงาน โครงการ จัดลำดับความสำคัญ ความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด 3. มีการตรวจสอบการดำเนินการ ตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงาน ตลอดการดำเนินกิจกรรม และ 4. สรุปผลการดำเนินงาน ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานต่อไป ปัญหาและอุปสรรค 1. ประสบปัญหาจากภัยธรรมชาติ ลมพายุ ฝนตกหนัก น้ำท่วม ทำให้โรงเรียนได้รับความเสียหาย 2. งบประมาณไม่เพียงพอ เนื่องจากวัสดุเกี่ยวกับงานอาคารสถานที่มีราคาที่สูงขึ้น ข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนา ระดมทรัพยากรจากหน่วยงานอื่น ๆ ชุมชน ตลอดจนผู้สนับสนุนอื่น ๆ ประเด็นที่ 2 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่ฐานสมรรถนะ โดยมีกระบวนการวิธีการดำเนินงาน 1. ประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจในการพัฒนาการเรียนการสอน Active Learning และการพัฒนาการสอนคิด ประชาสัมพันธ์ การจัดการเรียนการสอนต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และรับนโยบายเรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 2. อบรมและศึกษาดูงานเรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตามแนวทางการสอนคิด ณ โรงเรียนอบจ.เชียงราย และอบรมเรื่องการเตรียมความพร้อมประเมินตามแนวทาง วPA 3. ติดตามผลการพัฒนาครูและบุคลากร 4. ประเมินผลและจัดทำรายงานต่อไป การขับเคลื่อนพัฒนาเด็กปฐมวัยให้พัฒนาการสมวัยรอบด้าน โดยกระบวนการ 6 กิจกรรมหลัก 2 กิจกรรมเสริม กิจกรรมหลักประกอบไปด้วย 1 กิจกรรมสร้างสรรค์ 2 กิจกรรมเกมการศึกษา 3 กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 4 กิจกรรมกลางแจ้ง 5 กิจกรรมเสรี และ 6 กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเสริมประกอบไปด้วย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และโครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21
น้องสาวภาษาจีนพูดว่ายังไงนะไม่อะไรเอ่ย ไม่อะไรนะ อ่าเจ้า好棒啊妹妹
การดำเนินงาน การอ่าน และการฝึกคัดลายมือสวยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีกระบวนการดังต่อไปนี้ 1. ครูผู้สอนวางแผนการปฏิบัติงาน และให้ผู้เรียนได้ฝึกหัดตามแบบของการเรียนการสอนที่เหมาะสม 2. เน้นการจัดการเรียนการสอน ทักษะการออกเสียงด้วยกระบวนการ Active Learning และส่งเสริมทักษะด้วยกระบวนการ 4 ท 3. เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงอย่างสม่ำเสมอ และ 4. ประเมินผลและนำผลที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาต่อไป การดำเนินงาน การเรียนการสอน การคิดเลขเป็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยมีกระบวนการ 1. ครูผู้สอนวางแผนการปฏิบัติและให้ผู้เรียนได้ฝึกหัดตามแบบของการเรียนการสอนที่เหมาะสม 2. เน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการคิดที่หลากหลาย โดยนำเอากระบวนการ Active Learning เข้ามามีส่วนร่วมในรายวิชา 3. เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง สม่ำเสมอ 4. นำผลงานของนักเรียนมาประเมินผลและนำผลที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ส่งผลให้ 1. นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่าน การคัดลายมือ และการคิดเลขเป็นดีขึ้นตามเป้าหมายที่วางไว้ 2. ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน 3. นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรที่วางไว้ 4. นักเรียนได้นำเอาผลการเรียนมาปรับใช้ในวิชาอื่นๆ การบริหารใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ มีกระบวนการ 1. วิเคราะห์ผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาของปีการศึกษา 2564 ด้วยกระบวนการ SWOT Analysis เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ และแนวทางการพัฒนา 2. วิเคราะห์แผนพัฒนาการจัดการศึกษา 3. จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 4. รายงานผลการดำเนินงานโครงการ 5. ตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณ ตรวจสอบติดตามการจัดทำบัญชีเงินประเภทต่างๆ และตรวจสอบติดตามการจัดทำบัญชีเงินคงเหลือประจำวัน 6. สรุปรายงานผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นปีการศึกษา การขับเคลื่อนนโยบาย 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมการบริหาร และ 1 ครู 1 นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ทำให้เกิดโมเดลนวัตกรรมการบริหารงานโรงเรียนดอยลานพิทยา โดยนายราเชนทร์ ติ๊บแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน และทำให้ครูทุกคนมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้เป็นของตนเอง ที่เน้นกระบวนการ Active Learning มีเครื่องมือสอนคิดในการจัดกิจกรรม มีสื่อและเทคโนโลยี